ส่วนอีกเหตุหนึ่งความคืบหน้ากรณีที่วันก่อนรายงานข่าวบอกว่ามีก้อนปูนเนี่ยตกลงมาใส่รถเก๋งของผู้หญิงคนหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ที่เธอขับอยู่บนถนนบางนาตราด
อา
ทางบางนาตราดขาเข้า ก่อนถึงโรงพยาบาลไทยนครินทร์แล้วข้างบนเนี่ยมันมีก้อนปูนเนี่ยตกลงมาใส่รถเธอทะลุกระจกหน้ารถ
ครับ ครับ
แต่โชคดีไม่โดนคนขับ
คือเป็นวันเดียวกับที่พระราม2เนี่ยมีเหตุการณ์ก้อนปูนตกลงมาใส่จนมีคนเสียชีวิต
ใช่ ไอจุดนั้นมีคนตาย
เออ ครับ
จุดที่พระรามสองเนี่ยเป็นผู้ชาย
ครับ
โดนแผ่นปูนของทางด่วนทางยกระดับเนี่ยตกใส่ใช่ไหม
ครับ
พระรามสองเนี่ยเสียชีวิตแต่ว่าของที่บางนาตราดเนี่ย เคราะห์ดีไม่โดนคนแต่ว่าเนี่ยกระจกทะลุเลยตามภาพเนี่ยนะฮะ
กระจก ครับ ครับ
แต่ทีแรกเขาสงสัยว่าจะเป็นกรณีแบบเดียวกับที่ถนนพระรามสองหรือเปล่า
อืม
ว่ามันจะเป็นก้อนปูนที่แบบกระเทาะออกมาจากข้างบนทางด่วนแล้วหลุดลงมาใส่รถหรือเปล่า
ครับ
นะฮะ ล่าสุดเนี่ยวันนี้เขาเปิดกล้องวงจรปิดยืนยันแล้วนะฮะ ว่าความจริงแล้วเกิดจากฝีมือคนคุณผู้ชมมีคนเนี่ยโยนก้อนอิฐลงมาก้อนหินเนี่ยก้อนปูนเนี่ย
อืม ครับ อา
ภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพนะครับ
ชัดเจนเลย
เนี่ยฮะพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ที่อยู่บนสะพานลอยครับคุณผู้ชมฮะ
อืม
วันนี้เนี่ยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้โพสต์นะฮะชี้แจงเรื่องนี้พร้อมกับคลิปกล้องวงจรปิด ว่าสาเหตุที่แท้จริงแล้วนั้นนะครับ ไม่ได้เกิดจากปูนกระเทาะหลุดออกมาจากคอนกรีตทางด่วนแต่อย่างใด เมื่อตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดพบว่าเป็นฝีมือของผู้ชายคนนี้
ครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนเร่ร่อนดูสิฮะ
อืม เดินมาแล้วก็ปาไปแล้วแล้วปาเสร็จเนี่ยดูผลงานของตัวเองก่อนนะฮะคือไม่ได้หนีกลับไปไหนนะ
ครับ โอ้โห
เนี่ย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 ไปแล้วแล้วยังไม่หนี
เนี่ยง้างปลา อย่างกับปลาลูกเปตองเลยเนี่ย
ครับ เออ
พฤติกรรมเนี่ยอำมหิตมากนะฮะ ปาก้อนหินซึ่งไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะ
ครับ
ก้อนเนี่ยเท่ากำปั้นใหญ่กว่ากำปั้นอีกคุณผู้ชม ใส่รถที่กำลังวิ่งมาด้วยความเร็ว
อืม
นะฮะนี่ถ้าโดนคนเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะฮะ
ครับ
ผู้ชายคนนี้ครับ นะปาก้อนหินที่ว่าเนี่ยลงไปด้านล่างซึ่งก็คือถนนเส้นบางนาตราด แล้วก็มาโดนกับรถของผู้เสียหายซึ่งเธอเนี่ยขับรถมานะฮะ ก้อนปูนเนี่ยทะลุกระจกหน้ารถไปตกอยู่ตรงที่บริเวณเบาะที่นั่งด้านข้างคนขับคุณผู้ชมฮะ นี่นะฮะ ตอนนี้เนี่ยตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ก่อเหตุนะครับ
ครับ
โอ้โหดูสิฮะ
เออ
จิตใจมันทำด้วยอะไรเนี่ยคนนี้
ครับ
มันทำไปเพื่ออะไรฮะ
คือด้านล่างเนี่ยคือกรณีนี้เนี่ยโดนฝั่งของคนโดยสารคือถ้ามันฉลับมาอีกนิดนึงเนี่ยฝั่งคนขับก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่แน่นอนบาดเจ็บหนักแน่นอนนะฮะ
ครับ วันที่เกิดเหตุนั้นคนขับเนี่ยขับมาคนเดียวไง
ครับ
ก็เลยไม่มีใครนั่งอยู่ข้างๆ
อืม
แต่ก็รถเนี่ยได้รับความเสียหาย
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันองศามันเปลี่ยนสักนิดนึง
ครับ
นะฮะ มันก็จะเข้าสู่ตำแหน่งคนขับได้ซึ่งก็ถ้าเกิดโดนคนขับเนี่ย ไม่สาหัสก็เสียชีวิตคุณผู้ชม
อันนี้จงใจเลยนะพี่จง
จงใจเลยฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องตามตัวบุคคลคนนี้นะฮะที่อยู่ในกล้องวงจรปิด
ครับ ครับ
อันนี้คือภาพกล้องวงจรปิดตอนที่เขาปา
ครับ
เอาเดี๋ยวทีมงานเอาภาพตอนที่เขาเดินมาใกล้ๆกล้องหน่อยนะฮะ ตอนที่เขาปาเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเขาเดิน มาในตำแหน่งใกล้กล้องนี่เขาสวมแมสไง
ครับ
นี่นะ
มัดผมหน่อยพี่จงมัดผมนิดนึงแล้วก็สวมแมสเป็นผู้ชาย
ครับ
วัยกลางคนละ
มีบางคนบอกว่าทำไมต้องคาดตาด้วย
ครับ
ก็เอาให้มันเปิดให้มันเห็นชัดๆต้องบอกก่อนว่าภาพนี้การทางพิเศษนะฮะซึ่งเป็นต้นฉบับมาจากการทางพิเศษเนี่ยเขาคาดตามานะฮะแต่ถ้าทีมงานเอาอีกภาพหนึ่งที่เป็นภาพกล้องวงจรปิด
อืม อืม ครับ
ที่ไม่ใช่ภาพนิ่งอ่ะ แล้วเราแคปภาพเนี่ยจังหวะนี้ฮะอันนี้ไม่คาดตา
นี่เขาเดินมาแล้วนะ
เนี่ย
แล้วไม่รีบด้วยนะคือปาเสร็จไม่รีบค่อยๆเดินมาเดินมาดูเห็นไหมดูผลงานตัวเองก่อนเนี่ย
เดี๋ยวหยุดตรงนี้นะฮะพอจะเห็นไหม แหมมันก็
ลักษณะคือรวบผมหน่อย
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
นะฮะแล้วก็ใส่แมสวัยกลางคน
เอาให้ปล่อยให้เดินมาอีกนิดนึงแล้วให้หันหน้ามาทางนี้หน่อย ปล่อยให้เดินมาอีกนิดนึง มีช็อตที่หันมาทางนี้นะ
นี่
แหมนะฮะเราก็พยายามจะเอาภาพที่ชัดที่สุดมันชัดได้เท่านี้คุณผู้ชมฮะ
ครับ
นี่นะฮะ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็อยากจะให้จับให้ได้ฮะ แบบนี้มันเข้าข่ายพยายามฆ่านะครับ นี่นะฮะอันตรายมาก คาดว่าน่าจะเป็นคนเร่ร่อนหรือไม่ก็มีอาการป่วยทางจิต
ครับ
เพราะไม่รู้เขาทำไปเพื่ออะไรเนี่ย นะฮะ
คนตายได้ไงพี่จง
ใช่
นะครับ
เนี่ยถ้าจะจับไม่ได้นี่คนแถวนั้นผวาเลยนะเพราะไม่รู้มันจะไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกหรือเปล่า
อืม อืม
นี่นะฮะ
ครับ
ภาวนาเถอะตำรวจไทยขอให้จับให้ได้สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่ะ สาธุ
ไม่ต้องพึ่งตำรวจพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ย
ครับ แต่ตำรวจสน.บางนาเขาบอกนะเขารู้ตัวแล้วนะ
รู้แล้วใช่ไหม
รู้แล้วฮะตอนนี้คือเบาะแสเบื้องต้นคือรู้แล้ว
เหรอ
เดี๋ยวรอติดตามอยู่ก่อน
ไม่ต้องติดตามแล้วตามจับให้ได้เลย
นะฮะ ครับ
นะ แบบนี้เนี่ยต้องเอามาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ